หล่อองค์ก็วันที่ห้าพฤษภาก็จะหล่อขาก็ถือว่าครบสิบห้าชิ้นก็จะประกอบร่างปู่นะครับส่วนฐานเนี่ยใช้เวลาปั้นสามเดือนฐานเนี่ยจะเป็นราหูรอบครับจะเป็นราหูเลยนะครับ
พี่สาวจ๋าธูปเลขมาปัก หมายเลข นี่ธูปไหว้
สำหรับท่านใดที่ได้ถาดแล้วนะคะ ดอกไม้จะอยู่ด้านข้างเสาไฟนะคะ ใช้ได้ทั้งดอกสดและดอกแห้งนะคะหยิบใช้ได้เลยค่ะ ปัจจัยหยอดตู้ดำแล้วนะคะ หยิบถาดได้เลยจ้ะ ดอกไม้นะคะอยู่ข้างๆเสาไฟนะจ๊ะ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ของเราจะนำดอกไม้สดมาเพิ่มให้นะคะรอแป๊บหนึ่งนะ อยู่ในถังนะคะยังมีอยู่นะหยิบใช้ได้เลยค่ะ